ไม่รู้ว่าจะอยู่ในอารมณ์ไหนดีนะครับ เมื่อคืนนี้พลพรรคปีศาจแดง บุกไปเยือนวิกตอเรียซีเคร็ตไอเชี่ยไม่ใช่นั่นอาบอบนวด บุกไปเยือนวิกตอเรียเพอร์เซนที่สาธารณรัฐเช็ก แล้วก็กลับออกมา พร้อมกับชัยชนะในกำมือ นะครับ ชนะก็จริง แต่เป็นชัยชนะที่แบบมันทุลักทุเล มันตะกุกตะกักกระเสือกกระสนมันดูไม่มีความน่าประทับใจในรูปทรงอะไรเลย นะฮะแต่บางคนก็บอกว่า ชนะ ก็คือชนะ นะในเมื่อชนะก็ได้สามแต้ม ชนะไม่ใช่เสมอไม่ใช่แพ้ ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าเซ็งไปเลยอย่าหดหูไปเลยนะก็เข้าใจเหมือนกันชนะคือชนะ แต่เห็นรูปแบบการเล่นเห็นความกระตือรือร้นนะครับของนักเตะบางคนแล้วเนี่ยเห็นอาการ นะของผู้เล่นบางตัวพูดแบบนี้ดีกว่า แม่แล้วมันก็เลยเหี่ยใจ มันเป็นชัยชนะที่แบบ ไม่ไม่นำพา ซึ่งความน่าประทับใจอะไรเลย นะครับ ตอนผมเห็นรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวที่รูเบนอโมริมเนี่ย จัดลงไปนะครับมี ดิโอโกดาโลหนึ่งละ มีอาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่หนึ่งละ แล้วก็มี มาคัสแรดฟอร์ดอีกหนึ่ง ผมเห็นชื่อสามคนนี้แล้วนะฮะก็ คิดในใจ ไม่ได้ไม่น่าจะหวังพึ่งอะไรได้มากมาย และสิ่งที่เห็นในสนามเนี่ย มันก็เป็นแบบที่ตัวเองคิดเป๊ะๆเลย นะ เอาแรดฟอร์ดก่อน ป่านนี้แล้วนะครับ นะป่านนี้แล้วเนี่ย มันควรจะแบบ มัน มันควรจะแบบ มึงเอาเอาตรงๆอ่ะมึงโตแล้วไอ้สัตว์ นะมึงเป็นผู้ใหญ่แล้ว มึงลงไปเล่นแบบยอแยะยอแยะไม่เอา ไม่มีอารมณ์ขี้เกียจ ไม่อยากเล่น ยิ่งมีข่าวมาโอ้โหวันก่อนนี้มีข่าวมานะฮะว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยตัวดาวเตะผู้นี้นะฮะที่ขึ้นมาจากทีมลูกกรอกขนองเนี่ย พร้อมปล่อยในราคากันเองสามสิบล้านปอนด์สี่สิบล้านปอนด์ก็พร้อมปล่อย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับข่าวนี้หรือเปล่าอ๋ออยากปล่อยเหรออ๋อพร้อมปล่อยเหรอก็ก็อย่างนั้นก็เล่นแบบนี้แล้วกันเล่นแบบสังกตายไป ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย โจชัวเซิร์กซี่ โอ้โห นะ จับบอลยังลั่นเลย นะครับจับบอลยังกระชอกตีน จ่ายบอลใกล้ๆเนี่ยนะ จ่ายใกล้ๆโอเคจ่ายจังหวะเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่ายากเย็นอะไรมากมาย จ่ายจังหวะเดียวจ่ายใกล้ๆก็จ่ายเสีย เลี้ยงได้ไหม เลี้ยงไม่เป็นนะครับ กระชากลากเลื้อยได้ไหมไม่มีความเร็วไม่มีความคล่อง แต่แต่ดันชอบครองบอลไว้กับตัว จังหวะแรกออกได้ไม่ออก เพื่อนว่างอยู่ไม่จ่ายเดี๋ยวจ่ายเบี้ยวไง ก็เลยครองบอลไว้ก่อนเดี๋ยวม้วนขอม้วนก่อนขอพลิกบอลหน่อย เรียบร้อย เสียบอลง่ายๆตลอดเวลา ลงเล่นเป็นหน้าเป้าแต่หาจังหวะยิงไม่ได้ครองบอลไม่ได้พักบอลไม่ได้ได้บอลเมื่อไหร่ทำบอลเสียจากทีมที่ครองบอลเล่นเกมรุกอยู่ดีๆกลายเป็นต้องกลับมาเล่นเกมรับ ผมอยากจะรู้มากเลยนะครับ ไอ้แมวมองตัวไหนเนี่ยนะ อยากจะรู้มากเลยแมวมองตัวไหน ที่มึงไปดูมาเนี่ยไปดูไอ้อาจารย์ดูมาที่อิตาลีอะโบโลญญา แล้วกลับมารายงานเบื้องบนว่าเฮ้ยตัวนี้ มันควรมันคุ้มค่าต่อการลงทุน อยากจะเห็นหน้าแม่งชิบหายเลยสัตว์ ส่วนดาโล ต้องเรียกเขาเพราะนะพี่โลแล้วกัน ก็ไม่ได้หวังพึ่งอะไรอยู่แล้วแม่ง จ่ายผิดจ่ายถูกเคลียร์ได้บ้างเคลียร์ไม่ได้บ้าง นะเดี๋ยวก็ผ่านบอล ล้นมั่งเกินมั่งขาดมั่ง นี่ขนาดขยับจากซ้าย มาอยู่ทางขวานะฮะเล่นเป็นเป็นวิงแบ็คขวาเล่นทางขวาข้างถนัด มันยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเอาแค่สามตัวนี้แล้วเนี่ยเห็นแล้วก็แบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง เนี่ยสีหน้าแบบกระกระอ่วนเลย แล้วดูครึ่งแรกนะครับ เป็นเกมที่แบบโอ้โห ไม่ได้มีรูปทรงไม่ได้มีระบบ ไม่ได้มีแบบแผน ต่างคนต่างเล่นนะครับ ไม่ได้มีทีมเวิร์กไม่มีการประสานงานกันทางขวาก็ไม่ประสานกัน ทางซ้ายก็ไม่ประสานกันตรงกลางก็ไม่ประสานกัน นะเล่นกันแบบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละช็อตไม่ได้แตกต่างจาก ตอนที่เอริกเทนฮากอยู่คือค่อยๆเคาะบอลกันใกล้ๆขึ้นไม่ได้ถ่ายไปใหม่ สลับกับคืนหลังแล้วก็แล้วก็ค่อยๆลำเลียงลูกขึ้นไปช้าๆกองหน้านะฮะไม่ไปอยู่ข้างบนจะจะจะถอนตัวลงมาเล่นบอลมารับบอลนะครับมารับบอลต่ำพอกองหน้าเนี่ย ถอนตัวมารับบอลต่ำ เท่ากับว่าคู่แข่งเขาก็ถอยไป ไปปิดพื้นที่ นะถอยไปเล่นเกมรับ ถอยมารับบอลต่ำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะพอพลิกบอลขึ้นไป มันก็จะเจอแต่คู่แข่งเนี่ยยืน ปิดพื้นที่นะครับเต็มไปหมด ก็หาทางเจาะยาก เวลาถูกคู่แข่งจี้เข้าหา เพรสเข้าใส่ ลูกลี้ลุกลนทำอะไรไม่ถูกเอาคืนหลังก่อนเอะอะกูคืนหลังก่อนเอะอะกูคืนหลังก่อน เกมมันก็ ดำเนินไปแบบเนิบๆนะเชื่องเชื่องช้าๆ ดูแล้วแบบโอ้ยแม่งเอ้ย เตะก็ดึก ง่วงก็ง่วงมึงยังเล่นกันแบบนี้อีกครึ่งแรกเนี่ย เป็นเกมที่แบบโอ้โห คุณภาพบัดซบมากนะครับ คือเราไม่ได้พูดถึงคู่แข่งนะคือคู่คู่คู่แข่งเนี่ย เอาตรงๆแม่งก็ทีม ระดับเกรด C อ่ะของยุโรปอ่ะ เกรด C ถึงเกรด D ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้มีดาราดังอะไรเลย นะเล่นก็ไม่ได้ว่าเป็นโลเป็นพายไม่ได้น่ากลัวไม่ได้สร้างความกดดันอะไรให้กับ ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ ลองนึกดูดินี่ขนาดเกรด C นะฮะไม่มีดาราไม่มีตัวดังไม่มีดาวเด่น วิธีการเล่นรูปแบบการเล่นฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ว่าหน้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 าขามเกรงอะไรมากมายเล่นตามเสียงเชียร์ไป แมนยูยังเตะแบบ ยังยังยังเล่นกับเขาแบบสูสี พักครึ่งจบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์อ่ะโอเคพักครึ่งให้น้ำให้ท่าฟังผู้จัดการทีม นะครับ แก้เกมปลุกระดมปลุกเร้าจิตใจลงมา แป๊บเดียวเท่านั้นเอง เสียประตูง่ายๆเสียประตูโง่ๆอีกแล้ว จุดเริ่มต้นนะครับถ้าสังเกตให้ดีมาจากทางขวาไอ้ดาโล จ่ายบอลช่วยๆ ได้บอลปุ๊บจะรีบจ่ายจ่ายบอลช่วยๆแหมเหี้ย พอจ่ายบอลช่วยจากลุกกลายเป็นรับอีกแล้ว แล้วบอลก็มาถึงโอนาน่าอ่ะพอบอลมาถึงโอนาน่า ขวาก็มีนะฮะพื้นที่ว่างเยอะแยะมากมายซ้ายก็ได้ หรือคิดอะไรไม่ออกหลับหูหลับตาเตะโด่ง สาดยาวขึ้นไปเอาปลอดภัยไว้ก่อนก็ได้ ไม่ กูจะดึงจังหวะโอ้โหกูเหนือไงสัตว์อ่ะมึงเข้ามาก่อนจะดึงหาพระหาหาป้ามึงเหรอไอ้สัตว์ นะดึงดึงจังหวะให้คู่ต่อสู้เข้ามาหาให้เขามาบีบเข้ามาหาก่อนแล้วอ้าวเฮ้ยทีนี้พอเขาบีบเข้ามามึงส่งขวาไม่ได้มึงส่งซ้ายไม่ได้มึงยัดเข้าไปตรงกลางนะฮะยัดพยายามยัดให้เดอริกซึ่งเขามีตัวประกบมีตัว mark มีบีบอยู่อีกสองคน ชิบหายเลย ชิบหายจากการเล่นแบบควายๆจากการเล่นแบบโอ้โหกูนี่ชัวร์กูนี่แบบเหนือชั้นเต็มบรดาถุย ผมไม่เคยชื่นชมมานานแล้วนะครับ ต่อให้โชว์ฟอร์ม super save ผมมองว่าไอ้ที่ไอ้ที่แม่งเซฟแบบลูกมหัศจรรย์น่ะเอาตรงๆนะ แม่งฟลุก นะไม่ใช่ฟลุกธรรมดา fucking ฟลุก ดูปากอีกครั้ง fucking ฟลุก ยังไงก็ตามครับ การถูกนำการเสียประตูการ เป็นฝ่ายตามหลังหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ย กลับกลับกลายเป็นเรื่องดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะอย่างนั้น เพราะว่านะครับ พอโดนนำปุ๊บมันเหมือนแบบเหมือนถูกไม้หน้าสามอ่ะ ฟาดลงมานะเหมือนถูกตบหน้าเหมือนถูกเอาน้ำนะฮะแช่ แช่ไว้ในน้ำแข็งเต็มเต็มถังอ่ะ แล้วสาดโครมใส่หน้ามึงอ่ะคือเอ้ยตื่นหน่อยเฮีย เล่นเฮียอะไรมึงตื่นหน่อยมึงกระตือรือร้นหน่อย นะมึง alert หน่อย อ่ะโอเคพอโดนนำปุ๊บ เริ่มที่จะวิ่งกันมากขึ้นขยับกันมากขึ้น ทุ่มเทกันมากขึ้นคือพูดง่ายๆว่ามันอยู่เฉยไม่ได้แล้วมันถูกไฟลนก้นนะครับ นะมันอยู่เฉยไม่ได้มันต้องเร่งเกมนะมันต้องทำอะไรสักอย่าง เราก็จะเห็นว่าแมนยูอ่ะเริ่มตื่นตัวกันมากขึ้นนะครับมีความกระเฮี้ยนกระหือรือกันมากขึ้นพยายามที่จะเร่งเกมรุกทวงประตูคืน พอมาถึงจุดนี้ก็ต้องชื่นชม กุนซือคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมนะครับตัดสินใจ เปลี่ยนตัวแก้เกมนะครับรวดเร็วทันใจ อ่ะ แรดฟอร์ด <laughs> มึงไม่อยากเล่นใช่ไหมที่หลังมึงบอกก่อนได้นะแรดฟอร์ดมึงไม่อยากเล่นมึงแจ้งผู้จัดการทีมไปเลย อ่ะมึงไม่อยากเล่นออกมา ส่งราสมุสฮอยลุนลงไปเล่นเป็นหน้าเป้า แล้วก็ขยับเอาเซิร์กซี่จากหน้าเป้าถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เซิร์กซี่โอเคมึงอยากเล่นนะมึงมีใจ นะครับแต่ คุณภาพมึงไม่ได้คุณภาพมาตรฐานความสามารถโอ้โห มึงระดับ อะไรก็ไม่รู้อะนะจับบอลกระโดกกระเดกเลี้ยงก็ไม่ผ่านจ่ายบอลก็ไม่มีความเฉียบคมเด็ดขาดอะไร เอาฮอยลุนลงไปแล้ว เซิร์กซี่เล่นไม่ได้ถอดออกส่งเมสันเมาส์อย่างน้อยๆเมสันเมาส์นะครับมันก็ยังมีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทมีความคืนกระหายมากกว่า นะอ่ะโอเค เกมเริ่มดีขึ้น ที่ดีขึ้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ฮอยลุนลงหรือเมสันเมาส์ลงนะ มันไม่มีไอแลนด์มันไม่มีอาจารย์ดูซะมากกว่า นะครับหลังจากนั้นก็พยายามที่จะเปลี่ยนอีกนะอ่ะมาเลเซีย ให้ทดลองเล่นอีกเกมนึงก็ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไรดี ส่ง อันโตนี่ เดอะทวิสเตอร์ นะพายุหมุนไอ้พายุหมุนส่งลงมาเลยเล่นเป็น วิงแบ็คขวาโยกดาโลมาทางซ้าย ดาโลอยู่ขวา ก็ เล่นไม่ได้มาอยู่ซ้ายแล้วคิดว่าจะเล่นได้เหรอเล่นไม่ได้อะแต่อย่างน้อยๆเนี่ย ไอ้อันโตนี่นะครับมันเป็นปีกนะมันเป็นปีกมากกว่าแบ็คเกมรุกมันก็ดูวูบวาบมากขึ้น นะฮะแล้วก็มีส่วนกับการ ได้ประตูตีเสมอด้วยเพราะว่าเป็นคนนะครับ จ่ายให้อามัดดิยาโลหลุดเข้าไปยิงก่อนที่ฮอยลุนจะซ้ำเข้าประตูเขาพูดง่ายๆว่าเขาเรียกว่ามันเอ่อ before assist อะไรอย่างเงี้ย pre assist อ่าเป็นคน pre assist ก่อนที่เพื่อนจะ assist ได้นะครับนะอ่ะ จากนั้นดาโลก็ดูเล่นไม่ได้ก็เอาออกอีกนะครับส่งอเลฮันโดกานาโชลงมาส่ง มาริเอลอูกาเต้ลงมาแทน กาเซมิโร่เราจะเห็นว่าณขณะนั้นเนี่ย ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยวิงแบ็กทั้งสองข้างไม่ใช่ฟูลแบ็ก แต่เป็นปีกคือข้างหนึ่งคืออันโตนี่นะข้างขวาคืออันโตนี่ส่วนข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คืออเลฮันโดกานาโชเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมรับจะเหลือแค่ เซนเตอร์แบ็กสามคนและก็มิดฟิลด์ตัวรับเท่านั้นเองแต่แมนยูก็มาได้ประตูชัยซึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับบรูโน่แฟร์นันด์เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่โอ้โหเจ้าตัวเนี่ยวิ่งพล่านนะครับพยายามสร้างสรรค์ขับเคลื่อนเกมแล้วก็มีส่วนกับทั้งสองประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คือในเรื่องคือในความน่าละเหี่ยใจ มันก็ยังมีความน่าชื่นใจแอบซ่อนอยู่บ้างนะไม่ได้แบบน่าละเหี่ยใจไปหมดเลยอ่ะพอพูดไปพูดมาอ่ะก็ยังโอเค ก็ยังมีเรื่องดีๆหลงเหลืออยู่บ้างนะอย่างน้อยๆอาโมริมก็ แก้ไขสถานการณ์ได้ดีผู้เล่นที่ส่งลงไปก็ได้ผล นะครับฮอยลุน ยิงคนเดียวสองประตูอะไรแบบเนี้ย ส่วนภาพรวมนะ ก็ ก็ยังถือว่า เหนื่อยอะ ดูแล้ว น่าเหนื่อย เหนื่อยใจหนักใจแทนรูเบนอโมริมคือตอนนี้ต้องเข้าใจอย่างนะฮะ ผมก็ท่องอยู่นะว่าอดทนอดทนมันเล่นไม่ดีก็อดทนแต่ว่าไอเราก็บ่นบ้าไปตามภาษาอย่าถือสาเราละกัน นะก็บ่นบ้าก็วิจารณ์ไปตามเกมแต่ละเกมน่ะนะแต่เข้าใจว่าอ่ามันรื้อระบบใหม่ นะครับมันรื้อระบบใหม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆสร้างค่อยๆปรับปรุง ค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่อยๆนักเตะค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบใหม่ ซึ่งตอนเนี้ย มันก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางอะไรนะครับ มันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางอะไรแมนยูยังใช้โอกาสสิ้นเปลืองอยู่ เอาตรงๆชนะ สองหนึ่ง จริงๆอ่ะถ้าดูถ้าดูแบบละเอียดอ่ะ มันควรจะได้ห้าประตูอ่ะใครไม่ได้ดูใครไม่ได้ดูเกมนี้สดๆผมบอกเลยนะฮะ แมนยูควรจะได้ ห้าประตูนะครับต่ำๆนะครับ จังหวะที่ ฮอยลุนนะหลุดไปยิงอีกสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ยิงไม่ดีไปติดผู้รักษาประตูไปดึงจังหวะมุมมันแคบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบรูโน่แฟร์นันด์ผ่านปาดบอลมาเนี่ยหน้าประตูสามหลาแม่งชาร์จว่าวไอ้สัตว์นะนี่สองครั้งแล้วของฮอยลุนสองจังหวะเนี้ย ขี้หมูขี้หมาควรได้หนึ่งประตู นะครับ เมสันเมาส์ได้ยิงแบบเน่งๆเลยนะฮะเน่งๆเลยอีกสองครั้งติดผู้รักษาประตูหมด นะแล้วไหนจะจังหวะของอันโตนี่อีกยิงก็ไปติดผู้รักษาประตู คือยังใช้โอกาสอย่างสิ้นเปลืองเกมรุกนะครับ นะรูปแบบการเข้าทำมันยังอ่ามันยังดูติดติดขัดขัดไม่ไหลลื่น นะแล้วก็ใช้โอกาสเปลืองประสิทธิภาพต่ำส่วนเกมรับ หลังสามก็แล้ว ก็ยังเสียประตูง่ายๆเหมือนเดิมจากความผิดพลาดส่วนบุคคลตลอดเลย ก่อนหน้านี้ก็เสียประตูจากความผิดพลาดส่วนบุคคล นัดล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็ยังอุตส่าห์มาเสียประตูจากความผิดพลาดของตัวเองอีก มันต้องแก้ไขไปเรื่อยๆนะฮะปวดหัวเลย นะก็ เอ้ยก็ก็เอาตรงๆอ่ะไม่อยากจะไปเทียบนะคือผมมองอ่ะไอ้ไอ้วิกตอเรียซีเคร็ตอะไรเนี่ย ถ้าเจอกับพวกพรี่ๆนะต่อให้เล่นในบ้านนะ เจอกับพวกพรี่ๆผู้อหังการนะฮะผมบอกได้เลย โถส้วมระเบิดไส้แตกทะลัก ลิเวอร์พูลชนะไม่ต่ำกว่าสี่ดอก แล้วจะถูกบุกขย่มอยู่ข้างเดียว แต่พอเป็นแมนยูกลับเล่นกับไอ้วิกตอเรียซีเคร็ตให้แบบสูสีได้มันชัดเจนเลยนะว่าแมนยูณปัจจุบันเนี่ย ระดับ ระดับไหนอยู่ในระดับไหน แต่บางทีโลกมันก็สับปะโดกเหมือนกันนะ จบเกมนี้ แมนยู ขยับขึ้นมากระโดดเลยดีกว่านะครับกระโดดขึ้นมา อยู่ใน แปดอันดับแรกที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้าย แบบอัตโนมัติตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดแล้ว <laughs> แล้วขอโทษนะนะขอโทษนะ ตอนเนี้ยนะครับ มีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ยังไม่แพ้ใครในถ้วยยุโรปฤดูกาลนี้ไอ้สัตว์ <laughs>